สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาเจอกับห้องเรียนวิชาภาษาไทยออนไลน์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่อีกแล้วนะคะวันนี้ก็ยังคงอยู่กับครูป๊อปนราพรปานศรีเช่นเคยค่ะสำหรับคลิปที่แล้วนะคะเราได้เรียนเรื่องของคำเป็นคำตายไปแล้วใช่ไหมคะนักเรียนได้กลับไปทบทวนความเข้าใจกันบ้างหรือเปล่าคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้เรื่องของการผันอักษรค่ะแต่จะเป็นเรื่องของการผันอักษรกลางนั่นเองค่ะนักเรียนคะการผันอักษรคืออะไรคะ การผันอักษรก็คือการเปลี่ยนเสียงของคำนะคะให้เกิดความสูงต่ำนะคะ ไปตามรูปของวรรณยุกต์ที่กำกับค่ะซึ่งการเปลี่ยนเสียงนะคะจะทำให้ความหมายของคำนั้นเปลี่ยนไปด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างคำกันนะคะ อย่างเช่นการผันคำที่ครูป๊อปยกตัวอย่างคำว่าปา นักเรียนคะปาตัวนี้จะสังเกตว่า มีรูปวรรณยุกต์ไหมคะไม่มีรูปวรรณยุกต์ใช่ไหมคะเราจะอ่านออกเสียงว่าปาเมื่อไหร่ที่ครูป๊อปใส่วรรณยุกต์เอกก็จะกลายเป็น ป่า ใส่วรรณยุกต์โทกลายเป็นป้าใส่วรรณยุกต์ตรีจะกลายเป็นป๋า ใส่วรรณยุกต์ จัตวาก็จะกลายเป็นป๋านักเรียนสังเกตไหมคะเมื่อไหร่ที่เราใส่รูปของวรรณยุกต์เสียงต่างๆก็จะเปลี่ยนไปใช่ไหมคะไม่ได้แค่เสียงเปลี่ยนไปอย่างเดียวนะคะ มีความหมายเปลี่ยนไปด้วยค่ะ อย่างเช่นปาในที่นี้นะคะก็จะหมายถึงว่าการซัดไปด้วยอาการยกแขนให้สูงขึ้นนะคะเมื่อไหร่ที่มีวรรณยุกต์เอกเราก็จะกลายเป็นป่ามีความหมายว่าที่ที่มีต้นไม้ต่างๆขึ้นมากมายใช่ไหมคะเราจะเรียกว่าป่าส่วนป้าก็จะหมายถึงพี่สาวของพ่อหรือของแม่ ป้าก็จะเรียกแทนคำว่าพ่อใช่ไหมคะนักเรียนบางคนก็จะเรียกพ่อว่าป๊าป๊าใช่ไหมคะต่อมาคำว่าป๋าในที่นี้นะคะเรียกแทนคำว่าพ่อเหมือนกันนักเรียนคะนักเรียนรู้จักพื้นเสียงไหมคะพื้นเสียงคืออะไรพื้นเสียงก็คือพยางค์ที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์อย่างเช่นคำว่าการนักเรียนสังเกตนะคะการตัวนี้มีรูปวรรณยุกต์ไหมคะไม่มีใช่ไหมคะ กินมีไหมคะ ไม่มี ดีมีไหมคะ ไม่มี มีก็ไม่มี สุขก็ไม่มีใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคะจำไว้เลยนะคะว่าคำเหล่านี้ไม่มีรูปไม่เป็นไร แต่ทุกๆคำต้องมีเสียงวรรณยุกต์ค่ะ จำได้ไหมคะ ไม่มีรูปไม่เป็นไรค่ะ แต่ต้องมีเสียงวรรณยุกต์ค่ะ ต่อมาค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรื่องของการผันอักษรกลางใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปทบทวนเรื่องของอักษรกลางกันก่อนดีกว่าค่ะ นักนักเรียนคะ อักษรกลางมีทั้งหมดกี่ตัวคะ อ่า มีทั้งหมด เก้า ตัวนั่นเองค่ะ และท่องว่า ไก่ จิก เด็ก ตาย บน ปาก โองชฎา ปะตัก ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้พยัญชนะกอไก่ จอจาน ดอเด็ก ตอเต่า บอใบไม้ ปอปลา ออ่าง ดอชฎา และตอปะตักนั่นเองค่ะ หากนักเรียนท่องอักษรกลางได้แล้ว เราก็ไปเรียนรู้เรื่องของการผันกันเลยค่ะ การผันอักษรกลางนักเรียนรู้ไหมคะว่าอักษรกลางผันได้กี่เสียงและมีเสียงอะไรบ้างคะ มีไหมคะจำได้ไหม อ่า อักษรกลางที่นักเรียนตอบได้นะคะ ก็จะผันได้ ห้าเสียงใช่ไหมคะ แต่ครูป๊อปมีข้อแต่นะคะ ก็คือจะต้องเป็นอักษรกลางคำเป็นเท่านั้นที่เราผันได้ห้าเสียงนะคะ ก็จะได้เสียงสามัญเอกโทตรีจัตวาใช่ไหมคะ สามัญเอกโทตรีจัตวา หากคำนั้นเป็นอักษรกลางคำเป็นใช่ไหมคะ ต่อมาค่ะ หากเป็นอักษรกลางคำตายนะคะ ก็จะผันได้แค่สี่เสียง ทำไมคะ ถึงผันได้สี่เสียงเท่านั้น นักเรียนทราบไหมคะ ก็เพราะว่าพื้นเสียงของอักษรกลางนะคะ คือเสียงสามัญในคำตายค่ะ เราก็จะได้แค่เสียงเอกโทตรี และจัตวาเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างการผันอักษรกลางคำเป็นกันก่อนเลยค่ะ การผันอักษรกลางคำเป็นนะคะครูป๊อบยกตัวอย่างกาคำนี้ สังเกตได้ไงคะว่ากาคำนี้เป็นคำเป็น เพราะกอไก่ในที่นี้อยู่ในอักษรกลาง ใช้สระอาซึ่งเป็นเสียงยาวใช่ไหมคะ เราให้เป็นคำเป็น เวลาเราผันคำว่ากาก็จะได้เป็น กา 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 ใช่ไหมคะ นักเรียนคะ การผันอักษรกลางคำเป็นนะคะ เราก็จะได้ตามรูปของวรรณยุกต์ทันทีค่ะ เห็นเรียนคะ นักเรียนสังเกตได้จากอะไร ก็คือกาคำนี้ไม่มีรูปของวรรณยุกต์ใช่ไหมคะ ตรงตามเสียงวรรณยุกต์ก็คือสามัญนะคะ ต่อมาคำนี้นะคะ มีรูปวรรณยุกต์เอกก็ตรงตามเสียงเอก กาคำนี้ มีวรรณยุกต์โทใช่ไหมคะ ก็ตรงตามเสียงวรรณยุกต์โท ต่อมาค่ะ กาคำนี้นะคะ ก็มีรูปวรรณยุกต์ตรี ตรงตามเสียงวรรณยุกต์ตรี และกาคำนี้รูปวรรณยุกต์จัตวาตรงตามเสียงวรรณยุกต์จัตวาค่ะ อย่าลืมค่ะ อักษรกลางคำเป็นตรงตามเสียงของรูป วรรณยุกต์ค่ะ ต่อมาค่ะคำว่าจาง เวลาเราผันก็จะได้เป็นจาง จาง จ้าง จาง จาง ใช่ไหมคะ เป็นจาง จาง จ้าง จาง จาง อีกคำค่ะคำว่าตั๋วคำนี้ใช่ไหมคะ ตอเต่าอยู่ในอักษรกลางใช้สระอัว ซึ่งเป็นสระเสียงยาวใช่ไหมคะ เป็นคำเป็น เวลาเราผันก็จะผันได้ห้าเสียงเป็นตัว ตัว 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 ยากไหมคะนักเรียน สุดท้ายค่ะ คำสุดท้ายก็คือคำว่ากรองนะคะ กรองคำนี้เวลาเราผันเราก็จะผันเป็นกรอง กรอง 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 ยากไหมคะ ไม่ยากใช่ไหมคะ อักษรกลางคำเป็น ต่อมาเราไปดูการผันอักษรกลางคำตายกันบ้างค่ะ อักษรกลางคำตายนะคะ การผันอักษรกลางคำตายเราจะผันได้กี่เสียงคะ สี่เสียงใช่ไหมคะ อย่างเช่นคำว่าปะในที่นี้ ปะก็จะไม่มีเสียงของสามัญใช่ไหมคะ เวลาจะผันเป็น ปะ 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 ใช่ไหมคะ ปะต่อมาค่ะคำว่ากักใช่ไหมคะ เวลาเราผันมีเสียงสามัญไหมคะ ไม่มี เพราะฉะนั้นเวลาผันผันยังไงคะ กะ กัก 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 ใช่ไหมคะ ต่อมาคำสุดท้ายค่ะคำว่าตอบนะคะ ตอบคำนี้เป็นอักษรกลางคำตายใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นไม่มีเสียงของสามัญ เวลาเราจะผันผันได้กี่เสียงคะ สี่เสียงก็คือผันได้ ตอบ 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 ใช่ไหมคะ อันนี้ค่อนข้างที่จะสับสนนิดนึงนะคะ แต่หากนักเรียนทำความเข้าใจ นักเรียนก็จะผ่านพ้นไปได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเล่นเกมทายเสียงคำกันดีกว่าค่ะ ทายเสียงคำวันนี้นะคะ คำแรกที่ครูป๊อปให้ก็คือคำว่าก้อน นักเรียนคะ เวลานักเรียนเห็นคำ นักเรียนต้องสังเกตอะไรเป็นอันดับแรกคะ หนึ่งเลยก็คือพยัญชนะต้นใช่ไหมคะ สอง หากมีตัวสะกดเราต้องสนใจสระไหมคะ ไม่ต้อง เพราะฉะนั้นเราดูสิคะ มีตัวสะกดอยู่ในแม่นมยวงใช่ไหมคะ เมื่ออยู่ในแม่นมยวงแสดงว่าคำว่าก้อนนี้เป็นคำเป็นหรือคำตายคะ คำเป็นใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคำเป็นเราจะผันได้กี่เสียงคะ ห้าเสียง นักเรียนลองผันดูสิคะว่าก้อนคำนี้ได้เสียงอะไรคะ ได้เสียงโทนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะคำว่าบันนะคะ บันในที่นี้ครูป๊อปไม่บอกเลยนะคะว่าเป็นอักษรกลางคำเป็นหรือคำตาย นักเรียนลองคิดสิคะว่าได้เสียงอะไร ได้เสียง สามัญนั่นเองค่ะ ทำไมถึงได้เสียงสามัญคะ เพราะว่าบันอยู่ในอักษรกลางสะกดด้วยนอหนู เพราะฉะนั้นผันได้กี่เสียงคะ ห้าเสียง เสียงแรกก็คือบัน เพราะฉะนั้นเป็นเสียงสามัญนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะคำว่าดู ดู ได้เสียงอะไรคะดู เสียง เอก ต่อมาค่ะคำว่า ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว นักเรียนคะคำนี้ผันได้เสียงอะไรคะ เสียงจัตถวานั่นเองค่ะ เก่งมากเลยค่ะ และคำสุดท้ายค่ะคำว่าบาปนะคะ บาปในที่นี้นักเรียนคะ ได้เสียงอะไรคะ เสียง เอกนั่นเองค่ะ ทำไมถึงเป็นเสียงเอกล่ะคะ ไม่เห็นมีวรรณยุกต์เอกเลย เพราะว่าอย่าลืมนะคะ บาปคำนี้อยู่ในอักษรกลางคำตายใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นหากเป็นอักษรกลางคำตายผันได้กี่เสียงคะ สี่เสียงใช่ไหมคะ สุดท้ายแล้วนะคะ คุณครูป๊อปต้องขอขอบคุณนักเรียนทุกคนเลยนะคะ ที่ตั้งใจเรียนในคาบเรียนนี้นะคะ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนทุกคนต้องกลับไปทบทวนนะคะ เรื่องของที่เราเรียนมาวันนี้นั่นก็คือการผันอักษรกลาง อย่าลืมนะคะ หากเป็นการผันอักษรกลางคำเป็น เราผันได้กี่เสียงคะ ห้าเสียงใช่ไหมคะ หากเป็นอักษรกลางคำตาย เราจะผันได้ สี่เสียงใช่ไหมคะ อย่าลืมไปทบทวนนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูป๊อปต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย